อดจำพอแล้วอ่ะส่วนทั้งสามนองออกโุษณาวิธีเพื่อพับฟังการประกาศผลรางวัลในค่ำคืนนี้บาเบนไพรจะได้ขอเสียงนดนตรีเลยด้ออันนี้แม่นจังปัจจุบันค<ล>นคนกันให้คะแนนอยู่ในมือของพิธีกรเอาแล้วเอาไรเอไรความเล่นมากงอมแล้วบ๊วย ขอเสียงเจ้าเซิงว่าอันดับที่พิธีกรจะประกาศไปอันดับทำอิทนี้เนะาะจะเป็นห้องอันดับที่สองเนาะอันดับที่สองเจ้าก็คืออันดับที่สามนั่นเองเจา้าอันดับที่สามได้แก่ไม่เล็กได้ไม่เล็กได้แก่ไม่เล็กโอเสียงด,ดังๆเด้อ ในแก่ใหม่เลขกเขาหน่องนางเมฆขลาเศรษฐิทรัพบ้านเมืองอ่านส่งเขาประกวดเจ้าขอเชิญสองน้องคุณซูนาเวทีเจ้าขอเชิญสองน้องทั้งหลังขึ้นสูนาเวทีเจ้าขอเชิญน้องนางปริตาและน้องนางแสงค่ำแส่ฮอนเจ้า เจ้าและลายซื้อทีพิธีกรจะประกาศต่อไปนี้จะเป็นห้องผู้ที่จะได้ค้องมงกุฎในค่ำคืนมื้อนี้สาวงามพิดาเงื่อซสวงป็จะจ่าพี่สองพันองพ0เซซีในค่ำคืนนี้ได้แก่มาเล็กมาเล็กได้ผู้ที่บนนี้ประกาศซื้อจะได้อันดับที่สองไปโอโต้เลยเนาะ เด็กเกมาเล็กมาเล็กพร้อมแล้วบ่พบกันในทุ่งเล็กตอนสองเด็กเกมาเล็กมาเล็กซีน้องนางปริตายาวดีบ้านสิบูเลีองสงเขาประกวดเจ้าขอแสดงความยินดีนำเนาะผู้ที่ก่องเจ้าขอแสดงความนดีเนาะรับสองเนาะเจ้า สนน้องแสงข้องแสงห่อนจากบานนาซานสวรรณภูห้องอันดับที่หนึง่งหรือว่าอันดับที่สองไปห้องเจ้าขอเสื้อน้องนางสาวเจ้าขอเสื้อนักสามน้องนางสาวยืนยัง,ยงกันตามลำดับดบานาไปที่เจ้า เจ้าของเงินพักอรุณวันเนาะขึ้นมอบรางวัลที่สามให้แกน้องนางสาวที่ได้ที่สามนครับคืนนของเมื่อนี้เนาะขอเห็นเซอร์นท่านนางแตงสิติโบหานเนาะเจ้าของเงินพักอรุณวันเนาะเจ้าขอเสียงตะวันดึกนะนี่คือสอมอะครับน้อง สาวงามทีดาเอือสวงประจำปีสง่งวสีในครั้นี้มีการปกองเพลงสาวในจันซึ่งในตัวแทนจากบานีบทเครื่องบานนาซานและบานเมืองหานลอดซึ่งสามนองอในงอ้องอันดับอยู่ในหนึสในการประกวดทีดาเอื้อสวงประจำสีปรจำปีส่งวัส,สีในครั้นี้เจ้าเจ้าขอเสริรมอที่สาเทางคณะพิศเขา เราเสรระาามนาับการสนับสนุนจะเจ้าของพันพักอรุณวันเนาะกักคือทานนางแปลงเป็นอนาสตามล้านกีบเนาะขอเสียงมานาันาตบมือแดง เนี่ยวตอ <in> <ooo paying full vision on> ่อไปจะเป็นการมอบรางวัลที่สองเนาะซึ่งว่ารางวัลที่สองนี้เนาะได้รับการสนับสนุนจากเราทุรกมแขงสัญญาบุรีขอเชิญต่างนาเราธุรกมแขงไฮเกนขึ้นมอบรางวัลที่สองขอเชิญ เจ้าเสน่รางวัลเจ้าขอสแสดงคว,ความความขอบใจน้ำทานลายๆเนาะที่ได้สนับสน,นบุนรางวัลที่สองห้แก่นองนางสาวที่ด้ากระท่วประจำปี 2, สองพันสีีขอให้ทานจงมีแต่วความผ่าสุขในชีวิตส่วนตัวและครอบครัวของทานหวังว่าจะได้รับการสนับสน,นุนจากทานอีกในครั้งต่อไปเจา้จาต่อไป,จ,อไปจะเป็นการมอปลายรางวัลที่หนึ่งเนาะ ให้แกน้องนางสาวที่ใดที่หนึงในคำคืนของวันนี้เนาะพอเชิญต่างนานาทานคั์พัฒนาแล้วเนาะคืนมอบไปลางวัลให้แกน้องนางสาวใหม่ยเลขกนึกนงที่หนึงเนาะขอเห็นเริญ เราอันนี้ก็คือตั้งนาจากธนาคารพัฒนาเรา,าทีในมอบสนับสนุนรางวัลที่หนึงห่ง้ฮดองนางสาวาที่รานเฮาช่วงปี2 0 2 4ของเมืองอุษาภูเขาขออวยพรให้ท่านจงมีแต่ความผาุสใุชีสิตส่วนตัวและครอบครัวของ,ของ,ของท่านในบ,บางอย,ย่างนี้ว่าจะได้รับการสนับสนุนดีๆแบบนี้จากประดา,านอีกน,นาะ ต่อไปจะเป็นการของสายสะพายให้สาวงามที่ดาดงง้มาซวงเราทั้งสามอันดับนะที่อันดับ3อันดับ2และอันดับหนึ่งขอถือเป็นเกียรติยังส่งขอร์เเซนอันเลอออนสมบูรณ์ห้องเลขาพักเมืองให้เกียรติขึ้นของสายสะพายให้สาวงามทั้ง3าน้อง จ้านนี้คือสายสะพายรางวัลที่หนึ่งเนาะคือสาวงามที่ดาวเงืซสวงประจำปี2 0 2 4เจ้าอันดับหนึ่งอันดับสองและอันดับที่สามตามัำดับเจ้าของพี่เดียวเลยเนาะถ้าเบื้องก็ต้องเบื้องจบแล้วแมนแล้วเนี่ยมันยุ่จบไรได้บิน้องแบ็กซิมอมดแล้วนี่ ก็รปาเลเี yeah, ts, <laughs> like ่ยนี้ก็ลดลงลลเลยลดันลยโอบคนงามพัดบอได้มันปกติอยู่แล้วนะเนาะมันเป็นแล้วปกติอันนี้ก็เป็นสงนะของผูดีเฮาเซียพักดด ผู้ผู้ดีใดพัดผู้ดีคำคืนฝันนี้เราปัจจุบันนี้พอใจดัน้นกตีพุนสายทำให้าลสาวสามแล้วขอเชิญมาาไทยงวมเพื่อเป็นทีนะ้น่นี่บุี่นัาแข่งไหมให้สเบิ้งสงเหือดเื่อไปบังแสดงควกใจยังสูงยังขันแรนสบูห้องลขการเมืงอ ไอ้เกียรติขึ้นมอบในสายสะพายในคำคืนวันนี้เราขอให้ท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเอาหันไปยิ่งมีความผาสุกในชีวิตส่วนตัวและครอบครัวเก้านาขึ้นในหน้าที่อันยิ่งใหญ่ของท่านขึ้นไปเรื่อยๆเจ้าชาวต่อไปจะเป็นการมอบไปสนับสนุนมุขนาะซึ่งบาสนับสนุนโดยเพื่อนภาคุงคำเนาะเซินท่านังกรุงคำขึ้นมอบไปสนับสนุนเนาะขอให้เซินมูลค่าซองลานกีบเนาะ จ้าพอเบิเก็ตเอ็นเซินพ่นังคุ้งคำเราจะขอเงินพักคุ้งค่ำได้ห่านคุ้งค่ำไข่ซ้งขอแสดงความขอบใจหลายๆหนอที่มาทางในสนับสนุนอุปถัมภ์คำสูเชินให้หุบห้อมกับน้องนางสาวก่อนเนาะไปหุบห้อมกับสาวงามทั้งสามนองกับจังยุคเครื่องกลางเสิมเครื่องกลางเลยเจ้าอ้าพี่น้องขอบใจทุกคนที่ให้เกียติดตาม สำหรับ่วนขอให้ธุรกิจของทานจะเจริญไปเรื่อยๆเดนาะแล้นขอให้ยูเีกรรมารเป็นแก้วปูาสมยศักดิส่ทนแล้วก็ของงานขอบใจลายบรรยูไได้เบาด้ไหมเรตีกรรมการครนมีแต่เบาเพื่อพี่น้องเลยคือเพื่อผู้ที่เบิ่งอยู่บ้านนี่แล้วโอกาสต่อไปจะเป็นการส่งมงคลให้แก่น้องนางสาวที่ใดที่หนึ่งเนาะขอไ มอบสอได้ไหมเนาะบังเพล็กขอ้องจ้าวคุณโยธาบันทึกการเดินทางเนาะให้ไฮเกียรติขึ้นมอบโอกาสนี้เนาะขอถือเป็นเกียรติเยนเชิญทานทอนสวรรค์ใส่สมพันธ์เจ้าเมืองมะฮงสาให้เกียรติขึ้นมอบสอได้ไหพร้อมทางมุง่งฟนะุะขอเห็นเชิญขอเสียงยตบประธานตบมือเป็นจังหาะเนาะเจ้านี้คือมงกุฎที่ได้งานสร้างประจำปี2 0 2 4เนาะในคำคืนมืัอนี้เนาะถึง มงมมกุฎในลงโยบานสีบุงเฮื่อนสีบุงเงื่อนเนาะก็คือบนเจ้าภาพของเราเองเจ้าเจ้าซึ่งว่าส่วนมงุงกุฎในครั้งนี้เราก็เม็นภรรยาของท่านเจ้าเมืองมงกุฎสาวของเขาก็คือท่านนางสมคิดจันทวงศ์เนาะที่ได้สวมมงกุฎให้หน้องนางสาวที่หนึ่งขอต้องของแสดงความยินดีนำเนาะกับน้องนางสาวที่ในที่หนึ่งเนาะ ขอวาบใจนํท่านหลายๆขอให้ท่านไทยหุก่วงก่อนนอรทายูไทยหุก่วมก่อนเจ้ามะุญญก็งาตัด้าพมาพี่จะด้วพี่น้องเดียผูพุดที่ยากิตตามโุญยูมืนเนาะ ขอเสินทานไทยหงวอมเนาะเซ่นทานจากเพือของผมด้วยครอบครัวไทนหงวมเป็นทีมเดียวกนเนาะแต่โอกาสต่อไปขอเซ่นทานคณะนักบางสาวของเขาคนไทยหงวอมนำหนองนางสาวขอเห็นเซ่น